นำเสนอเมนู ปูม้าผัดผงกะหรี่ครับ ก็ไม่เคยทำครับ จะลองดู นี้ผมไปตลาดครับ ได้ปูม้ามา ห้าตัว นี่ฮะ หนึ่งร้อยบาท ปูม้าห้าตัวน้ำหนักครึ่งกิโลกรัม กิโลละสองร้อยบาท พี่น้องแพงคัก อันนี้ผมก็จะมา แกะนะครับ ความสดก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แกะ หั่น หรือจะหั่นเลยก็ได้ครับ แบบนี้ นี่ จะได้แบบนี้นะฮะ อ่า อันนี้ก็จะเห็นกระดอง อ่า ผมจะหั่นเลยก็ได้ นี่ ความสดใช้ได้อยู่เนาะ ไข่ไก่สองฟองครับ อ่ะ พริกเผา นี่ น้ำมันหอย น้ำมันงา ผงนัว เกลือครับ ฝาเขียว ซอสปรุงรสครับ ผงปรุงรสครับ ผงกะหรี่ครับ น้ำตาล คนส่วนผสมให้เข้ากันดี นะครับ อาจจะยังไม่เข้าเท่าไหร่แล้วไปลงกระทะเนี่ยมันก็เข้า เหตุผลที่ผมใส่น้ำมันงาคือผมต้องการ ตัดกลิ่นคาว ของปูนะครับ เวลาผมทำกับข้าว ผมมักจะใส่ กระเทียม พริกครับ ปกติใช้จินดาแต่หมดเป็นพริกขี้หนูสวนแทน น้ำมันไม่ต้องเยอะครับ ใส่ลงไป สุดยอดถ้วยไม่ต้องล้างครับ